สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม ผมพ่อคิวครับ พ่อคิวพาชิมครับผม วันนี้เออจะเป็นเมนูเอ่อ หมึก สายตำซั่วหมึกสายครับผม วันนี้อร่อยแน่นอนครับ ผักก็มีเยอะเลยมีเอ่อยอด ยอดขนุนอ่อน ยอดมีผักหวานป่า มี ลุย มีถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะอะไรก็ ว่ากันไปฮะ เยอะแยะไป เนาะหลายๆอย่างวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามา ทานกันเลยดีกว่า วันนี้แซ่บนะผม อ๋อ ไปเดี๋ยว เราไปดู ขั้นตอนการทำกันก่อนดีกว่าครับ ไปเลย ผม นะ อืมผักหวานปลา สดๆนะฮะอันนี้ต้นที่บ้านเองที่สวนข้างบ้าน บวกไว้ประมาณเกือบเกือบหกสิบต้น ตอนนี้เหลือประมาณสิบต้นตายหมด เป็นจริงๆแค่ประมาณสิบต้นเอาพอกินนะ อืม ปลาสุดยอด ความไม่ใหญ่ฮะ อืม ร้อนอ่อนๆข้าวหวานกินได้หมดนะ ยอดเลย ยอดขนุนกินกับส้มตำพวกนี้อร่อยมาก ถ้าจะมันๆ แซ่บครับ อืม แซ่บมาก อืม อืม ยอดนะ อืม สุดท้าย อืม ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามทั้งสองช่องทางให้ด้วยนะครับผมกับพ่อคิวครับ วันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ